สวัสด
อ่าผ่านไปนะครับเด้อบอกได้
ีคอย โจมาแอวพอเปิ้นแข่งบอกไฟดอก
หวานเย็นหนึ่งนะครับ
พี่น้อง เมืองยองละปูน ปินบอกไฟดอกจิกูจ้า
อ่าครับจุดไปแล้วจุดไปแล้วนะครับผม
ลองตองพอ โอ้ ดอกเสียงดัง
อ่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับก็ผ่านไปนะครับหวานเย็นหนึ่งนะครับ
ปุ่มบ่พอขวางกือ
ต่อไปครับอันดับที่ยี่สิบสามแม่เลี้ยงสวีอิน
งามอยู่ อันนี้ก็ปีนแฮมบอกหนึ่ง จะจิ กูจ้าบอกไฟดอก บอกไฟใหม่ ความยาวกี่เส้นก็บ่ฮู้ อันนี้ก็มีอยู่ซาวปลายแล้ว ซาวปลายเข้ามานี่
ครับกำลังจะจุดแล้วครับ อันดับนี้ยี่สิบสามแม่เลี้ยงสวีอินหาแป้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องเมืองยองละปูน
ไปแล้วไปแล้วกำลังจะจุดนะครับเด้อ
มาผอมาหันมาตอง
จ้า
ความสวยความงาม
เอาละเอาละ
กับประเวณี ลอยกระทง ก็อันนี้ก็บ่พอแหงตะฮือ อันนี้ ปินจี้นี่บ่พอแหงตะฮือ แต่ถ้าว่ามันจิ จ่อมลงมือแล้วมันปรุงขึ้นมา อันนั้นนี่แหง อันนี้ก็เน้นความสวยงาม อันนี้ก็ปิ้นบอกไฟแข่งกัน มีคุณมาลินมาแข่งกัน โอ้ซื้ออย่างต่อ อันนี้งาม นี่เป็นบรรยากาศ ลอยกระทง
สกุลส่ง อูงา
เอาล่ะเอาล่ะ
ระมัดระวังด้วยนะครับเนาะ อ่านะครับกำลังจะผ่านสายตาไปนะครับนายกสุนทรลำดับที่สิบเจ็ดนะครับ อ่าครับลำดับต่อไปครับลำดับที่สิบแปด เพื่อลูกขอสายาชัย